ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระเดชพระคุณพระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร เจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลกรุงเทพมหานคร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ และประธานสงฆ์ไทยคณะธรรมยุตแห่งประเทศแคนาดา
สวัสดี ท่านทั้งหลาย วันนี้ เรามาสนใจ เรื่องพระพุทธศาสนา ว่าพระพุทธศาสนา ทำไมยืนยง คงประพันธ์ มาได้ถึง 2,600 ปี เพราะอะไร ท่านทั้งหลายเพราะว่า พระพุทธศาสนานั้น ได้แสดงความจริงให้ปรากฏ คือ เมื่อจะพูดถึงความไม่เที่ยง เกิดแก่เจ็บตายก็เป็นสิ่งของจริง จะพูดถึงเรื่องบุญกุศล ทำแล้ว ก็ได้รับความสุข ก็เรียกว่าเป็นของจริง หรือว่าเราอยากจะปฏิบัติ ให้ถึงพระนิพพาน ก็เป็นของจริง ทุกอย่างนั้นพิสูจน์ได้ เพราะฉะนั้น พระพุทธศาสนาจึงทนต่อการพิสูจน์ด้วยประการทั้งปวง เมื่อเป็นเช่นนั้น พระพุทธศาสนา จึงเป็น ศาสนา ที่พวกเราพากันเคารพนับถือเป็นการถูกต้องที่สุด ทำไมถึงบอกว่าถูกต้อง เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เราก็ประจักษ์แก่ตัวของเรา ที่ในธรรมเทศนาต่างๆ ก็แสดงไว้แล้วว่าเมื่อตายแล้วต้องเกิด ถ้ายังมีกิเลสอยู่ตราบใด เราก็ยังจะต้องตายเกิดอยู่ตราบนั้น หมดกิเลสเมื่อไหร่ก็เรียกว่าถึงนิพพาน เพราะฉะนั้น ในการที่ เราต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในเวลานี้ เราต้องการอะไร เราต้องการความสุข เมื่อต้องการความสุข เราก็จะต้องปฏิบัติไปตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แล้วเกิดชาตินี้ก็มีความสุข เกิดชาติต่อไปก็มีความสุข เพราะอะไร เพราะว่า พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ปุญญานิปรโรกัสมิง ปฏิฏฐาโหนติปานินัง บุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งโลกนี้และโลกหน้า ท่านทั้งหลาย เราพึ่งสามีภรรยา เราพึ่งบิดามารดา เราพึ่ง ญาติกาทั้งหลาย เราพึ่งสิ่งโน้นบ้าง เราพึ่งสิ่งนี้บ้าง มันก็พึ่งได้เมื่อมีลมหายใจ หมดลมหายใจแล้วก็พึ่งใครไม่ได้แล้ว เนี่ย แต่ว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าบุญจะเป็นที่พึ่ง ทั้งโลกนี้และโลกหน้า ไม่ใช่ว่า บุญนั้นจะเป็นที่พึ่งได้แต่เฉพาะโลกนี้ โลกหน้าก็ยังเป็นที่พึ่งได้ ทีนี้เราพากันมองเห็นว่า คนทำไมยากจน คนทำไมมั่งมี คนทำไมมีความสุข มีความสบาย ก็เพราะเหตุเขาได้สร้างบุญมาแล้ว ตัวอย่างยกอยู่ในบาลีของเราก็มี อย่างนางวิสาขา มีทรัพย์ด้วยแล้วก็รูปงามด้วย เขาทำบุญมาตั้งแต่อดีตชาติ ในคัมภีร์แสดงไว้ว่า ได้ทำบุญมาถึง 500,000 กัป 500,000 กัปนี่มันนานมากนะ ไม่ใช่น้อยๆ แล้วก็แต่ละชาติละชาติก็ได้สร้างบุญกุศลมาถึงเป็นนางวิสาขาเนี่ย ก็รวยรวยจนกระทั่ง ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด มีลูกมีหลานเป็นร้อยเป็นพัน ก็ยังไม่อดไม่จน อย่างนี้ แล้วก็ยังได้ปฏิบัติอุปถากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ยังได้รับเกียรติยศชื่อเสียง มาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน พระนางวิสาขา ได้สร้างบุญมานั่นเอง เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย การที่เราเกิดมานี่ อย่าประมาทหรอกอย่าประมาทเลยเพราะอะไร เพราะว่า ชีวิตของคนเรามันไม่ค่อยแน่ จะตายวันนี้วันพรุ่งก็ไม่ทราบเพราะฉะนั้น เราจะต้อง ทำเสีย เหมือนอย่างกันกับที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่าอเชวกิจจะมาตับบัง กิจสิ่งใดที่เป็นบุญกุศล รีบทำเสียในวันนี้ทีเดียวโกยัญญะมรณังสเว ใครจะรู้เล่าว่าความตายจะมาในวันพรุ่งนี้ นะหิโนสังกรันเตนะมหาเสเนนมัจจุนา ความตายนั้นเป็นพระยามัจจุราชอันยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้น ที่พระองค์ทรงตรัสเตือนเช่นนี้นั้น เตือนให้พวกเราอย่าพากันประมาท มีโอกาสน้อยมีโอกาสมากมีโอกาสใดก็ทำเสีย มีเวลาใดสร้างบุญสร้างกุศลด้วยการบริจาคทาน มีอะไร เนี่ยสร้างบุญกุศลด้วยการรักษาศีล มีอะไรที่เราจะสร้าง บุญกุศลด้วยการทำสมาธิภาวนา เราก็หาโอกาสนั้นให้แก่เราจริงๆ เพราะว่าโอกาสที่จะให้แก่เราเนี่ย ที่พระองค์ทรงตรัสว่าอเชวกิจมาตบัง กิจสิ่งใด ที่เป็นบุญเป็นกุศลรีบทำเสียในวันนี้ทีเดียว โกยัญญะมรณังสุเว ใครเล่าจะรู้จักว่าความตายจะมาถึงเราในวันพรุ่ง ด้วยเหตุดังกล่าว ท่านทั้งหลายการสร้างบุญนั้นไม่ใช่เป็นของยาก แม้ว่าเรายังไม่มีอะไร นั่งสมาธินึกพุทโธพุทโธ คำหนึ่งพุทโธคำหนึ่งพุทโธ ก็ยังสามารถปกปิดนรกได้เพราะฉะนั้น การที่เรามีศรัทธานั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ เราจะต้อง พยายามที่จะสร้างศรัทธาความเชื่อมั่น ให้เต็มที่ให้มั่นคงที่สุดแล้วเราจะทำได้สมความปรารถนาไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์ในชาติหนึ่งหนึ่งขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายสวัสดี
สาธุ